พี่น้องเอ้ย ผลกวดออกมาแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าจั่งใดน้อน้อง ผลเอ็กซเรย์ออกมาแล้ว
เอ็กโกเจ้าเนาะ
เอ็กโกเนาะ
แล้วก็ผลกวดเลือดเนาะ สรุปว่าได้ว่า อันน่ะ เพิ่นมีน้องแล้วเนาะ
ฮะ
ไอ้เตียงเด้อ
มีน้องแล้ว
แม่น มีน้องได้ 3
อ้าว ช่างว่าแท้บัดนี้ โอเค one two three four five <laughs> สบายดีก็ล่ะ สบายดีป้าลุง อีหล่าจะไปไสมื้อนี้
ไปนกจอกกระเทบ
ไปเบิ่งนกจอกกระเทบ โทรหาไอ้ทิดได้บ่ ไอ้ทิด
ไอ้ทิดออกแล้วจักบ่
ไอ้ทิดยังอยู่บ่ ไอ้ทิดนี่เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาลูกไปเลาะฮิมโขง เลาะหลิ้นสวรรค์พุ้นแหละ แต่ว่าสิพาสาวใบเฟิร์นไปกวดก่อน เป็นหยังเกาะ สาวบอกพี่บอกน้องแน่
แม่ไปกรุงเทพ
เออ ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพ มันเจ็บ เจ็บเนาะ เจ็บหลัง เจ็บปวดหัว เจ็บหยัง เจ็บกระดูกบ่ เจ็บหู เจ็บเอวนะ เจ็บเอว เจ็บ เวลานอน ถ้านอนหงายนะ เวลาสิพลิกคิงอะ พลิกบ่ได้เลย แม่น ลำบาก
เจ็บหลังพร้อมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมนำกันว่าสิมีหยังอีกแน่พี่น้องเอ้ย นอกเหนือจากหั้นเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ไปเบิ่งนำกันเด้อ
ใช่ๆ ไปพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวมันเช็ดมันช่วยเนาะ ไปกวดก่อน
เจอหมออยู่บ่ ไปค่ำเลย เออ ไปเบิ่งจอกเทพ
ไปพี่น้องไปกวดก่อนบัดนี้ พาน้องบิวไปซักก้นเลย ไปยังน้องบิว เอา
ไปนกจอกกระเทบ
เอา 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 ซื้อปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บ จึกจักหัวลำต้น อ้าย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บาดที่นี่ หืม บ้าง เปิดตลอด 24 ชั่วโมง เป็น ไอ้พี่น้องเอ้ย ไปเป็นโฮงหมอ อ๋อ
ไปย่านนี่
เอกชน พี่น้องเอ้ย โฮงหมอน้อยๆ แหละ ก็สิเว้าแล้วก็พอใหญ่ลื่นคลินิกจักหน่อยเนาะ เพราะว่าแต่เครื่องมือเพิ่นทันสมัย พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในนี้ ไป ลงไปเบิ่งลูกละ ไป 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 เข้าได้บ่ เออ เข้า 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 <laughs> โอ้ย เอา กวดซักก้นให้เด็กน้อยนี่แน่ นี่
ซักบ่
ซักบ่ลูก ฮะ ซักก้นบ่ยังนี่ มาให้เพิ่นซักก้นให้จุบโลด เอาบ่ <laughs>
99
Chỗ phong được đi phong thuốc này
สักก้นบ่ สักก้นบ่ลูก อ๋อวัดความดันก่อนพี่น้องเนาะ
กดก็น้อย
คน
เป็นหยัง
มัน
เป็นหวัด ต่างดัง
บ่โอ้สบายดีก่อนหน่อยสบายดีเพิ่นก่อน สบายดีเด้อลูก
โทรศัพท์
มาแต่บ้านใดเอ่ย อ๋อ <laughs> มาแต่โรงแก้วโอ้ยโดย สบายดีเด้อน้องเด้อเอ้ามันยังมาเป็นช่างเจาะแล้วบ่บัดนี้ โอ้ยเนาะ แปลงคนแปลงรถพร้อมเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย น้ำหนักบ่จักโล
59
59โอ้ โดย สบายดีกันเด้อ แม่เพิ่นฮู้จักฮอดชื่อเจ้าพุ่น ฮะ
FC ติดตาม
โดยขอบใจหลายๆ
ติดตามไปดูยังหมดชื่อ
เพิ่นบ่ นี่ อยู่เป็นแพทย์น้ำเพิ่นบ่ไปกวดน้ำเพิ่นนี่
มาเรียนแพทย์
ไปเรียนแพทย์น้ำเพิ่นนี่อยู่บ่ ฮะ เป็นหยัง เวลาแม่มากวดจังสบาย
จะกายไม่ตู้ลูก
ให้ลูกชักก้นให้ลูกอยู่บ่อยู่เป็นแพทย์น้ำเพิ่น
บ่
เป็นหยังดอก ฮะนี่มาเรียนแพทย์น้ำเพิ่นนี่ไปบ่ไปบ่สบายดีด้วยสบายดี ไปเพิ่นเอาขนมให้กินไปบ่เอาไว้ <laughs> ไปอัดลาดเลย บริยานผู้ใดพี่น้องนี่เนาะ หมอเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์มีว่าจังได๋มากิน ฮะ
แม่เป็นหยัง
แม่เป็นหยังแม่เป็นหยังบอกพ่อด้วย
แม่อยากกินแล้ว
เอากินก็กินเลยไปกินเลยไป ระหว่างรอผลตรวจเลือดเจาะเลือดไปกวดอยู่ พี่น้องเอ้ยแล้วมาลุ้นมาส้มน้องกันว่าเป็นหยัง <laughs> ไพ่นะไพ่นะ ไพ่ เห็นบ่ฮะฮั่น ให้ขี้ดื้อนะโอ้ ขี้ดื้อก็ดอกโอ้ยเนาะ
มีย่องแล้ว
ไปพี่น้องไอ้ผลกวดออกมาแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าจังไดเนาะน้องผลเอ็กซเรย์ออกมาแล้ว
เอ็กโกเจ้าเนาะ
เอ็กโกเนาะ
กับผลตรวจเลือดเนาะสรุปว่าได้ว่าอัน ເພິ່ນມີນ້ອງແລ້ວເນາະ. ອ້າຍຕຽງເດີ.
ມີນ້ອງແລ້ວ.
ແມ່ນ ມີນ້ອງໄດ້ 3
ອ້າວ ຊ່າງວ່າແທ້ບັດນີ້. ໂດຍ ໄປມີຕອນໃດນີ້ເນາະ?
ມີຄັນອາຍຸທຽບເທົ່າ 12 ອາທິດເດີ.
12 ອາທິດແຫຼະ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະໂຕເລື່ອງເຈັບຫຼັງເຈັບແອວເດ້ຊະ.
ຕອນນີ້ຈະມີແບບເຈັບເສັ້ນເພິ່ນຊື່ໆເນາະ. ອໍ ຫຼືວ່າເມືອເຮືອນກະຫ້າມຍໍວຽກໜັກອີ່ຫຍັງເນາະ.
ບໍ່ໃຫ້ເຮັດວຽກໜັກ.
ແມ່ນເຈົ້າ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ 3 ເດືອນແລ້ວວ່າຕິ?
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງບິລລີມີນ້ອງແລ້ວບາດນີ້ ຊ່າງວ່າແທ້ບາດນີ້. ໃສນ້ອງເບິ່ງຕົວໃດນະ?
ເດ້ ນີ້ເດ້ ເພິ່ນເອໂກເນາະ ເພິ່ນເອໂກຈະເຫັນໄດ້ຊັດເຈນເລີຍເນາະ. ນີ້ເດ້.
ໂອ້
ຢູ່ໃນທ້ອງນີ້ສະຫຼຸບເນາະ ມີໜຶ່ງເດັກນ້ອຍຢູ່ໃນມົດລູກເນາະ ອາຍຸທຽບເທົ່າ 12 ອາທິດເນາະ.
12 ອາທິດແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນເຈົ້າ.
ໂອ້ ຕົວນີ້ບໍ່? ອັນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນໆ ເຈົ້າ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ຈະເປັນຖົງເນາະ ຈະເປັນຖົງລູກນີ້ເດ້. ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອເຄ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ຜົນກວດເລືອດກໍອອກຊັດເຈນເລີຍເນາະ.
ເພາະມັນເກີດ ກວດເລືອດກໍຮູ້ຕົວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ກວດເລືອດກໍຮູ້ຊັດເຈນເລີຍຕົວນີ້.
ຄັກແນ່ບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນເຈົ້າ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆນ້ອງ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ມີແຕ່ອັນ ກິນຢາກິນຫຍັງກໍໄດ້ຢູ່ບໍ່ບັດນີ້ ຫຼືວ່າໂຕ
ກິນຢາເນາະ ຖ້າວ່າກິນຢານີ້ຈະບໍ່ແນະນຳປານໃດເນາະ. ຈະໃຫ້ຢາທາເດີ.
ທາເອົາບັດນີ້ເນາະ.
ແຕ່ວ່າຈະປົວຫຼັງນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ໂອເຄ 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 ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ມາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທາງພີ່ນ້ອງເຮັດໄດ້ຫຼາຍບາດນີ້ ບໍ່ຈັກຊັ້ນໄດ້ມາກວດຫຼັງເພິ່ນມີລູກບາດນີ້ ໂອ້ຍ ຊ່າງວ່າແທ້ ແມ່ນບໍ່ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບໍ່ເມືອເຈົ້າຂອງທ້ອງເລີຍບໍ່?
ວ່າເຈັບຫຼັງເພິ່ນມີລູກ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຄືກັນເລີຍ ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ຊ່າງເປັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຍັງຈ່າຍແຕ່ອັນນັ້ນ ດຽວຈ່າຍອີກທີຫຼັງເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກໍມີຕູ້ຮັບບໍລິຈາກຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ຄົນເຈັບທຸກຍາກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນກໍລະນີຄົນເຈັບເປັນ ຫຼືວ່າຄົນເປັນແລະທຸກຍາກ ດຽວເພິ່ນຊິຊ່ວຍຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ບິລລີ ຢອດກະປຸກເອົາລູກ ນີ້ໆໆ ບິວລີ ໂດຍ.
ບິວລີຄົນສວຍ ໄດ້ເປັນບໍ່ລູກ?
ໃສ່ ໃສ່ ຈະມີນ້ອງໄດ້ທຳບຸນຫຼາຍໆບັດນີ້ ເອົາ ໃສ່ອີກ. ໂດຍ <laughs> ຍັດໃສ່ຕັບເທື່ອໄດ້ລູກ. ອັນນີ້ ຕົວນີ້ ເອົາຕົວນີ້ ນີ້ໆໆ ຂຽວໆນີ້
ອັນນີ້ເດ້.
ເອົາ ຍັດໃສ່ ຍັດໃສ່ ຍັດໃສ່.
ເອົາລູກ.
อ่ะ
เอาน้อง โอเค
เอานอนแหง
ใส่ หยอดใส่
เก่ง
อืม
ครับว่าเออ
เบื้องละยอด
ลง
เสาเพลนแรง
เอาเลย
บ่ต้องใส่น้ำลายใส่พอแต่ละลายยาเอายาแรง
โอเคน้องเจ๊
โอเค ใส่อีกใส่อีก
เอาแม่แม่หน่อย
เอา หยอดใส่ลูก ทำบุญทำบุญ
ได้ป่ะ ทำได้ป่ะ
เออหยอดใส่หยอดใส่
เพลนแรงเนาะ
ฮะ เจ็บเอวนะ เจ็บ คล้ายๆว่าอหยังเส้นประสาท แล้วแล้ว พี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งทาง พี่น้องเพิ่นเนาะ
สบายดี
โดยสบายสบายดี อันนี้มีหลานเคยกันสิว่าแล้วเนาะเป็นหยังเกาะ เป็นวิน
ได้มาเดือนกว่าแล้ว
แต่บ่เคยมากวดบ่
มาครับ ไปไหนก็บ่เท่า
ไปเล็กน้อย
เพิ่นว่าเป็นหยังนั่นตะกี้
เพิ่นว่า อันมากวดอีนี้เพิ่นว่าเลือดบ่ยังไงเลือดบ่เลี้ยงสมองบ่เพียงพอ
อืม อืม โดย เส้นเลือดสมองตีบ บัดนี้เพิ่นให้นอนโรงพยาบาลจักโมงอันจักมื้อ3มื้อพู้ ปาโธ่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดสิเป็นเนาะ
เป็นยัง
เส้นเลือดในสมองตีบ ต้องรักษาดีๆเด้อคอยเด้ออันตรายพี่น้องเอ้ยบ่เกี่ยวกับสมอง
บ่ได้
เป็นวินบ่
แม่
มันวินวินวินเนาะ
คืนก็บ่ได้นอนกลางเว็นก็บ่ได้นอน
ง่วงไปไหนก็บ่ได้
แม่นแล้วต้องค่อยๆพวกนี้ต้องค่อยๆ
เวลาเราจับไม้จับหยังนำนี่ก็บ่ได้เพิ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาซั่นอัน เฮาสิซอยค่ายบค่ายาเด้อ1,000เอารับไปให้แม่แหน่ ซอยเพิ่นโดย
ขอให้มี
โดย
ของไผอย่ามี
ร่ำให้รวยเด้อ
เออสาธุ
สิ่งใด
ช่วยกัน
สิ่งนั้นเด้อ
เซาไวๆไผจะเบิ่งลูกเบิ่งเต้าบัดทีนี้
บ่มีแล้ว
เอ้ย
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ
โดยเอาเซาไวๆเด้อ <laughs> ไปกลับก่อนเฮาก็พาอันนี้มากวดเพิ่น ไป
60,000
ฮะจ่ายแล้ว
ยังเปิดเวลา ไปเมื่อเด้อ
โดย ไปกลับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาจ่ายเงินเพิ่นจ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะมาพี่ลูกมาพี่ ว้าย
แต่ยาคาเด้อ
สิบ่เบิดแล้วทั้งสิลอยเมื่ออยู่ ยังมีจ่ายอยู่เนาะ
กระเป๋าหน่อยนะกระเป๋าหน่อย
โดย
บายบายเด้อ
สบายดีลูกสบายดี
โอ้ เจ้าซื้อหยังหั่น
เจ้าชื่อหยังบอก
เจ้าซื้อ
บอกไปเช้าชื่อน้องบิว บิวหยังล่ะ
อายุจักปีแล้วหั่น
จักปีลูกจักปี3 ปีเต็มลูก
บอกใหม่ดูบอกใหม่ดู
ว่าไหมลูกบอก เขินเลย
มาแล้วบัดนี้คืนแล้วบัดนี้ หัวเราะ
โอเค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 มาเอายาเอายาทาเอายาทาของแม่เด้อ
มาเอายานี่มา
เอายาทาแอวเด้อทายาให้แม่เด้อ
ยังยาไปทาด้วยขอบใจด้วยขอบใจขอบใจเด้อเสียวยาให้แม่เด้อ
หิวเอาลูกหิวเอาเอาอย่างน้อย
เอาชาเขียว
เอาหิวเอาลูกหิว บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจหลายๆได้น้องน้องจ้าไปสิ
ขึ้นเทิงแล้ว
อ๋อ
ไปไปไป
ไปไป
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เอาเร่งเร่งเบิ่งดูพ่อเนี่ยเบิ่งดูพ่อเนี่ยได้พ่อนะ
พ่อในเช้ากันไหม
พ่องามดูพ่องาม
เดี๋ยวพ่อจะพาเบิ่งอีกแล้ว
แล้วเลย
พ่อในเบิ่งกันแหละ
เอาพ่อดูพ่อเนี่ยได้พ่องามงามนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
แล้ว ฮะ
ไปเพิ่นสิเปิดประตูให้นะไว้
ฟ้อนไว้คันบ่ฟ้อนบ่เปิดประตูให้ได้นี่
เอาพ่อน้องดู
อ๋อบ่
เอาพ่อติ๊กต็อกอะไรนะพ่อติ๊กต็อกนะ เอ้ย
ไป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 บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปขึ้น ไปลูกขึ้นรถ อึ๊บ ไปพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยบัดเตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ มากวด พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็บเอวว่าซั่น แต่พอดีมาเช็คเบิ่งเลยทั้งสาวใบเฟิร์นว่า ประจำเดือนเพิ่นบ่มาอาทิตย์แต่บ่เป็นอาทิตย์พี่น้องเอ้ยเดือนกว่าแหละ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาเช็คเบิ่งก็ปรากฏว่ามีลูก มีท้อง3 เดือนแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย12 อาทิตย์เนาะ ป้าจักบ่มาตอนใดก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ไปสวรรค์ก่อน มาเบิ่งเพิ่นนี่บ่
เออมาน้องเลย วิ่งเท่าเทือกเป็นอะไรแล้วมาตรวจมาเมื่อไปตรวจมัน
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ไปตามตก
ฮะ บ่ได้กลับหรอก แต่เมื่ออยู่สิพาเพิ่นไปเลาะไปลิ้นก่อน พี่น้องเอ้ย ไปซื้อน้ำเย็นๆมาสู่เพิ่นกินแน่ซะเด้อเฮาบ่ได้นั่นเด้อ
เออโดย
เอ้า โดย
ใจครับใจ
ชื่อนี่แหละฝากชื่อน้ำส้มน้ำหยังมาชูให้นบมือเพียงเด้ <laughs> โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจ
พาเพิ่นมากวดนี่ก็เจ็บหลัง มากวดแบบว่ามีลูก3 เดือนแล้วป่ะจ๊ะ
โอ้ ดีแล้ว
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านพุ่นกัน โอ้โห ไปก่อนเด้อ สบายดีเด้อสบายดีเด้อโดย พี่น้องเอ้ย
หิวแล้ว
หิวข้าวบ่ลูก
ข่อยยังบ่ได้กิน
โอ้ห่านบ่ได้กินข้าว อดข้าวอดน้ำบัดทีนี้โอ้
มาตรวจแล้ว
โดยมาตรวจ
เงินได้ข่อยกันแล้ว
บ่จักว่าตัวเองท้องบ่
แม่แต่ว่ามันรู้สึกแต่มันมีอาการได้เดียวนึง
อาการแบบไรน่ะ
อาการมันนะอาการแบบว่าปวดหัวได้ก็ง่วงนอน แต่ว่าพวกสุมพวกแขนนี่บ่ปานไหน
ปวดหัวง่วงนอน
แม่คือน้องอยู่นี่เลย
แบบเดียวกันเลย
แม่น ถ้าเขาได้นอนถ้าเขาบ่นอนนี่แบบหัวเขานี่คือมันสิแตกได้แบบเต้น ตุบอันนี้คือแบบหัวดิบเจ็บหัวดิบนะ
3 เดือนแล้วคือว่าซั่นพี่น้องนี่เนาะ ดีใจบ่ลูกมีน้องเลยดีใจ
ใจ
อ๋อน้องบิลลี่มีน้องแล้ว
แล้ว
จนมีแข้งมีขาแล้ว
แม่น
โอ้ยพี่น้องบ่เตียงบ่ได้เข้าถ่ายให้เบิ่งตอนเพิ่นเอ็กซเรย์เนาะ
แม่นบ่เตียงเพิ่นหาบ่เห็นหาของบ่เจอ
กำลังไปจ่ายเงิน บ่ได้เห็นซับ
ไงนึงเนาะ
นี่พี่น้องนี่เนาะ
14 กุมภาพันธ์เอาเลย
14 กุมภาพันธ์นี่แล้วมอบนี่แล้วให้เด้อ
นี่ให้เลยนี่
ของขวัญนั้นยิ่งใหญ่เลย พี่น้องเอ้ยโอ้
แม่อีก2 เดือนข้างหน้าจะมาตรวจเบิ่งว่าเป็นยิ่งหรือเป็นชายเนาะมาดูกันเลยแม่พี่น้องเอ้ย
โอเคโอเคโอเค
เช็คเจอพอเดียว
ไปซะพี่น้องเอ้ยเดินทางไปกินข้าวกินน้ำกันบัดนี้เช้าไปเพิ่นตั้งได้กินข้าววันน้ำซ้ำพี่น้องเพราะว่า บ่ได้อดข้าวมาตรวจเลือดยันบ่พอเนาะ ปรากฏว่าปวดหลังปวดเอวเพิ่นก็เกี่ยวกับเส้นประสาทฮอร์โมนเปลี่ยน
เพิ่นเช็คอย่างนะอะไรเอ็กซเรย์บอกแม่นที่ว่าตรวจร่างกายเขาเลยนะ
แม่นแม่นแม่น
แต่วันนี้เพิ่นเห็นตรวจเลือดแล้วมีท้องเพิ่นก็เลยบ่ได้นั่นเนาะ เพิ่นห้องว่าหยังก็ ໄປ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ໄປ ນ້ອງວິລລີຫິວເຂົ້ານະ ລູກສາວກະ.
ເພື່ອມັນມາ.
ໂອ້ຍ ສະບายดีเด้อลูก ເອົາ ມີນ້ອງແລ້ວບັດນີ້.
ອີຫຼ້າທາຢາໃຫ້ແມ່ເດີ.
ທາຢາໃຫ້ແມ່ລູກເດີ. ເພິ່ນເອົາຢາມາໃຫ້ທາຢ່າງດຽວບັດນີ້. ປວດແອວ ຕະກີ້ວ່າເພິ່ນຊິແຕ່ງຢາໃຫ້ ຢາກິນ ກິນຢາບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງບັດນີ້.
ບໍ່ໄດ້ກະມັນເຈັບເດ້ເນາະ ຕອນເພິ່ນວ່າເປັນນຳເສັ້ນ ນັ່ງຢູ່ກະແອວເຮົານີ້ມັນເຈັບ ເຈັບຂອງຮ້ອນກົ້ນເລີຍ ປວດຢູ່ຈຸ້ຍ.
ໂອເຄ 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 ເອົາ ສະບາຍດີ ໄປກ່ອນ ເດີນທາງກ່ອນ ບາຍບາຍລູກ ບາຍບາຍ.